สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus แปดสิบเก้า Thailand วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีการสมัครแพ็กเกจในการโทรฟรีไม่อั้นของค่าย AIS ซึ่งมีราคาเพียง เก้า บาทเท่านั้น และก็เป็นแพ็กเกจที่สมัครได้เรื่อยๆ สมัครได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ สมัครได้ตลอดเวลาเลย ไปชมเงื่อนไขรายละเอียดและก็วิธีในการสมัครกันเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจเสริมโทรฟรีในเครือข่าย AIS ยกเว้น สี่โมงเย็นถึง สามทุ่ม โทรได้ครั้งละไม่เกิน หกสิบ นาที ราคา เก้า บาทต่อ หนึ่ง วันเรามาดูเงื่อนไขในการสมัครกันนะคะ สมัครได้ทุกซิมและก็ทุกระบบ สมัครได้ทุกซิมก็คือสมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่านะคะ และก็สมัครได้ทุกระบบก็คือสมัครได้ทั้งลูกค้า AIS ระบบเติมเงิน และก็ลูกค้า AIS ระบบรายเดือนนะคะ สมัครได้ทุกซิมและก็ทุกระบบนะคะ ต่อมารายละเอียดของแพ็กเกจนี้นะคะ เราจะได้โทรฟรีในเครือข่าย AIS ได้ตลอดเวลายกเว้นเวลา สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มนะคะ และก็จะโทรได้ครั้งละไม่เกิน หกสิบ นาที และก็จะโทรกี่ครั้งก็ได้นะคะ แต่ทุกครั้งนะคะห้ามโทรเกิน หกสิบ นาทีนะคะทีนี้ถ้าเกิดเราโทรเกินหรือว่าโทรในเวลา สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มตรง หรือโทรนอกเครือข่าย AIS จะถูกคิดค่าบริการเป็นนาที นาทีละ หนึ่ง บาทต่อนาทีนะคะ ต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน หนึ่ง วันนะคะ และสามารถใช้งานได้ถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่เราสมัครเท่านั้นนะคะส่วนราคารวมภาษีที่เราจะต้องจ่ายนะคะ จะอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสาม สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครด้วยตัวเองได้เลย และรหัสในการกดสมัครนะคะ จะมีทั้งหมด สอง รหัสด้วยกัน จะเป็นรหัสตามระบบซิมของลูกค้านะคะ ซึ่งก็จะมีรหัสตามระบบเติมเงิน และก็ระบบรายเดือนนะคะทีนี้เราจะมาดูรหัสในการสมัครของลูกค้าระบบเติมเงินก่อนนะคะ รหัสคือกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันสี่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมารหัสในการกดสมัครของลูกค้าระบบรายเดือนนะคะ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันสี่สองหกดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะทีนี้คุณผู้ชมอยู่ระบบไหน ระบบเติมเงินหรือระบบรายเดือนก็กดรหัสสมัครตามได้เลยนะคะ ส่วนราคารวมภาษีของทั้งสองระบบก็จะราคาเท่ากันนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสาม สตางค์ต่อครั้งต่อหนึ่งวัน ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ